เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ Honda WR-V คันนี้ครับ เราลองมาดูกันครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจขนาดไหนอย่างไร ติดตามชมครับ จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Honda WR-V หนึ่งจุดห้า RS ซี วี ที นะครับ จะเห็นได้ว่าในห้องโดยสารเนี่ยก็เป็นโทนสีดำเป็น piano black แล้วก็มีแถบสีแดงขึ้นมาตัด เบาะนั่งเป็นทั้งหนังทั้งผ้าสังเคราะห์ แล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายออกสีโทนแดง พวงมาลัยก็เช่นกันครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเย็บตะเข็บโทนสีแดง เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function Steering Wheel ช่องแอร์ด้านหน้า สี่ ช่องครับ ให้ลมเย็นแล้วก็นี่ขนาดเร่งๆนะครับ เสียงพัดลมก็เบา ไม่ได้วูดเข้ามารบกวนอะไรเลยนะครับ มาตรวัดอ่านง่ายสบายตาครับ บอกสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ เอาไว้ในจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ส่วนจอตรงกลางขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็เครื่องเสียงรถคันนี้มีลำโพงมาให้ หก ตัวด้วยกันนะครับ มีลำโพงมาให้ หก ตัวด้วยกัน ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยนั้นแน่นอนครับ Honda สมัยนี้เขามี Honda Sensing ยังมี Hill Start Assist ระบบเบรกมีทั้ง เอ บี เอส มีทั้ง อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรก มีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในขณะจะเปลี่ยนเลนเปิดไฟเลี้ยวขึ้นมาก็ยังมีภาพขึ้นมาช่วยที่จอขนาด เจ็ด นิ้วนี่ ช่วยในแง่ของจุดบอดต่างๆนะฮะ ก็ทำให้สามารถควบคุมรถได้ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น การใช้งานก็สะดวกครับ เพราะว่าเบาะหลังนั่นปรับได้ หกสิบ สี่สิบ หรือจะปรับพับราบมาร้อยหนึ่งเลยก็ได้นะครับทำให้เลือกใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ตามลักษณะการใช้งานในแต่ละครั้งแต่ละส่วนที่ท่านต้องการใช้นะครับ Honda WR-V หนึ่งจุดห้า RS ซี วี ที คันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงเพลาเลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็ มีสี่วาล์วต่อสูบ ควบคุมจังหวะการเปิดปิดวาล์วอัตโนมัติในระบบ iVTEC พูดกันง่ายๆก็คือเบนซินสี่สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว iVTEC นะภาษาตลาดเรียกอย่างนั้น ความกว้างกระบอกสูบก็ เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร รวมๆกันแล้วความจุทั้งสี่สูบก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ สิบจุดหก ต่อหนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ให้แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สี่พันสามร้อย รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ในระบบ ซี วี ที อัตราทดตั้งแต่ สองจุดห้าสองหก จนถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์แปด แน่นอนครับ เครื่องยนต์ในระบบ iVTEC เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า บล็อกนี้เนี่ย Honda ทำจนเชี่ยวชาญจนอยู่มือแล้วก็ว่าได้ iVTEC ตัวนี้เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบเรียบใช้ได้ทีเดียวครับ ไม่มีเสียงอะไรเข้ามารบกวน บวกกับการเก็บเสียงของห้องโดยสารนะครับ วิ่งคู่ขนานไปชิดๆกับรถใหญ่เนี่ย ไม่มีเสียงรถเข้ามากวน ไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามากวน ขับแล้วสนุกดีครับนะครับ เป็นรถที่ คล่องตัวในเมืองเพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่โตอะไร สี่พันหกสิบ มิลลิเมตร สำหรับความยาวตัวรถแบบนี้ แต่พอดูตัวเลขแล้วอย่าไปคิดว่าจะเป็นรถเล็กห้องโดยสารเล็กนะครับ เพราะว่าการจัดวางห้องโดยสารเขาดีมาก อย่างที่บอกครับการปรับ เรื่องของเบาะทั้งพนักพิงทั้งเบาะนั่ง ทำให้เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่ง ใช้งานในเมืองคล่องตัวมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ช่วงล่างดี แล้วก็ ยังคงกลิ่นอายและมีความเป็น อาร์ เอส ของ Honda อย่างแท้จริง ต้องบอกว่าชอบครับ อารมณ์ อาร์ เอส ยังมีอยู่เต็มๆสำหรับ Honda WR-V RS ซี วี ที คันนี้ครับ Honda WR-V ถือว่าเป็น รถ Honda ในตระกูล V ตัวล่าสุดครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของ ดับเบิลยู อาร์ Honda นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ ซี อาร์ วี บี อาร์ วี เอช อาร์ วี วันนี้มาถึง ดับเบิลยู อาร์ วี แล้วครับ ตัวนี้คือ Honda WR-V หนึ่งจุดห้า RS ซี วี ที มี สอง รุ่นย่อยเท่านั้นครับสำหรับ ดับเบิลยู อาร์ วี วันนี้ คือ อาร์ เอส กับ เอส วี สนนราคาของตัว อาร์ เอส ก็คือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว เอส วี ก็ถูกลงไปเกือบแสนครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถูกลงไปเกือบเกือบแสน และพบกับตัวจริงเสียงจริงของ Honda WR-V หนึ่งจุดห้า RS ซี วี ที ทั้ง อาร์ เอส และ เอส วี ในงาน Fast Auto Show Thailand วันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคมที่ไบเทคบางนาได้เลยครับ ไปจับต้องไปดูตัวเป็นๆกันได้ที่นั่นครับ